ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นบักติ้วอยู่ในบ้านสวนฉลองชัยแล้วครับ ออกดอกขาวงามมากครับ ต้นบักติ้วเนี่ยเป็นไม้ที่สวยทั้งรูปจูบก็หอมครับ ดอกกินได้ใบกินได้ลำต้นนี่เอาไปเฮ็ดไม้แปรรูปก็ได้ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งอีกต่างหาก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งได้ครับ ปาดพี่น้องเลย อันนี้ออกดอกเต็มที่นะครับ บานสะพรั่งเต็มต้นเลยพี่น้องครับ นี่ แต่ละดอกแต่ละช่อนี่ มีความสวยงามมากครับ บักติ้วนี่ กินแซ่บมากเด้อครับบักติ้วเนี่ย ดอกมันทั้งดอกมันทั้งใบมันครับ เอาไปกินกับแก้วก็ได้ ไปกินกับลาบก็ได้ นี่นี่ โอ้สวยงามคักมาก เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับพี่น้องมุม มุมกว้าง อันนี้ต้นแรกเด้อพี่น้องเนี่ยต้นแรก พุ่นละครับถึงยอดพุ่นละ เออต้นนี้ก็บ่ธรรมดาได้อเลยพี่น้อง ปลูกอยู่จุดนี้เนี่ยปลูกไว้อยู่สี่ต้นครับ อีกสองต้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีกสองต้นนี้ออกออกเต็มที่แล้วใบก็ออกแล้ว นี่ครับ ใบก็ออกยอดก็ออก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยปาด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  คักอีหลีครับพี่น้อง ออกดอกเต็มต้นเลยครับบานสะพรั่งเต็มต้นเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับสมฉายา ซากุระภาคอีสานมาครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย ดอกขาวงาม บานสะพรั่งเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย บักเตี้ยวเนี่ยปลูกจากกิ่งตอนก็ได้ครับ ปลูกจากเมล็ดก็ได้ เป็นเป็นไม้ที่ชอบแล้งมากครับเป็นพืชที่ชอบแล้ง เป็นไม้ผลัดใบได้อพี่น้อง ปลูกต้นเดียวก็พอกินแล้วครับ เปิดพี่น้องเลย สวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายช่อดอกให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย งามมะลิครับ สวยงามมะลิ นี่นี่ บักติ้วนี่เป็นไม้ที่สวยทั้งรูปจูบก็หอมครับ ใบกินได้ดอกกินได้ลำต้นนี่เอาไปแปรรูปเป็นไม้ เป็นไม้แปรรูปได้ครับพี่น้อง เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยเด้อ ต้นลำต้นบักติ้วนะครับ ครับคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ